แนวกินลูลาปันใดกระสู่แนวกินเก่าเกาของอีพอยอีแม่เฮาบ่ไดดดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมะปุงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานบานแนวกินเก่าก่อนที่เพิ่นพากกินบ่ได้จักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกระหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้มงานบุญงานฮับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้นเอิญม่เอินพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวเวลาสิพ่านไปโดนปานใดเฮากับโกเคยลืมมักคนละอย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเสื้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถทินฐานแซบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีรุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแซบของไผ่ของมันผาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภาคกลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้ซุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เฮอบ่เคยลืมแนวกิน